ยิงแม่งเลยดิ เอ้ยเอาลงด้วย <laughs> เดี๋ยวเราจะตามไม่ทัน ไม่ทันคืออะไร เฮ้ย <laughs> สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับในเกม SLAM DUNK นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟไทยเราก็มีตัวใหม่เข้ามานะครับ ก็เป็นตัวที่มีชื่อว่าจินนั่นเอง ตัวนี้ก็มาจากโรงเรียนไคนันนะครับ
一度入り出すと
นี่ก็เป็นตัวนี้
止まらなくなるタイプじゃないかな。
เป็นตำแหน่ง SG นะครับ skill เดี๋ยวผมจะสรุป skill ให้ฟังแบบง่ายๆนะครับ skill แรกนะครับ มันก็จะเป็น skill passive ของมันเอง ก็คือเวลาเราชู3แต้มลงเนี่ย มันจะมีตาขึ้นมาตรงใต้เท้าเราครับ ก็สามารถขึ้นได้มากสุด2อัน แต่ผมไม่รู้เวลานะว่ามันจะหายไปตอนไหน ประมาณนี้ ก็ความสามารถของไอตานี้ก็คือ เวลาเรายืนชูต3แต้มในวงตานั้นน่ะ จะทำให้เราชูตแม่นขึ้นครับ ความแม่นก็ขึ้นอยู่กับ การอัปเกรดพรสวรรค์ของเรานะครับ ประมาณนี้ skill ที่2นะครับ ก็จะเป็นการชูต ระยะไกลครับ ก็เกือบครึ่งสนาม อันนี้ไม่มีอะไรมาก skill ที่3นะครับ ก็จะเป็นการรับบอลจากเพื่อนแล้วก็ชูต3แต้มทันทีนะครับ skill ที่4ครับ ก็จะเป็นการพุ่งเขาเรียกว่าไงอ่ะ ก็จะเป็นการ step back ออกด้านข้างนะครับ ข้างใดข้างหนึ่ง skill ที่5ครับ ก็จะเป็นการส่งบอลคืนเพื่อน ถ้าเพื่อนเราส่งให้เรา เรากด skill เนี่ย เราก็จะส่งบอลกลับคืนเพื่อนครับ ประมาณนี้ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าไอตัวจินน่ะกับมิสอีใครชูตแม่นกว่ากัน ผมก็บอกได้เลยนะครับว่า จินชูตแม่นกว่าครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า stat เริ่มต้นของมันเนี่ยค่อนข้างสูงครับ เดี๋ยวผมพาไปดู คือ stat 3แต้มของจินนะครับ มันคือสูงที่สุดเท่าที่ผมเห็นมาแล้ว น่าจะเป็นตัวที่ stat ที่ให้มาเนี่ยเยอะที่สุดในเกมครับ นี่ครับ 120เดี๋ยวไปดูเปรียบเทียบกับมิซี่นะครับ
一度入り出す。
นี่ครับ 110 เอง ก็จะเห็นถึงความต่างเลยนะว่า ความแม่นมันต่างกัน กลับมาที่ตัวจินนะครับ
一度入り出すと止まらなくなるタイプじゃないかな。
ในเมื่อมันแม่นยิงแม่นขนาดนี้แล้ว ข้อเสียมันก็มีครับ ก็คือ การยิงอ่ะมันไม่ได้ง่ายครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวมันช้า จะทำให้เรายิงได้ยากขึ้น แต่ถ้าเป็นมิสซี่เปิด ulti นี่ก็ผมก็เอาไว้ดูกันอีกทีเนาะ <laughs> ว่าใครแม่นกว่ากัน แต่ถ้า stat พื้นฐานที่ให้มาก็คือจินแม่นกว่าครับ ประมาณนี้ แล้วข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวมันสูงครับ ก็จะทำให้เราก็สามารถไปช่วยเพื่อน rebound ได้ครับตัวนี้ คือเป็นตัวชูตไกลที่สูงที่สุดแล้วในตอนนี้ ก็ความสูงของมันก็อยู่ที่ 189 เลยครับ ก็ประมาณใกล้ๆซากุระงิเลย ประมาณนี้เลย ก็ถือว่าสูงเลยครับ
一度入り出すと。
ก็เดี๋ยวผมพาไปดู rune นิดนึงแล้วกันนะว่าผมใช้เป็น rune อะไรในตัวนี้ ก็จะเป็น rune นี้นะครับ ก็คือ rune เดียวกับมิซี่เลย คือหลักๆคือเน้น3แต้มไม่ต้องใส่2เลยนะครับ มันชูด2หน้าก็จริงแต่ไม่แนะนำครับ ถ้าเราจะใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดอะคือเราต้องเล่น3ล้วนๆครับ เพราะ skill ส่วนใหญ่คือมันใช้กับ3เท่านั้นเลยครับ2นี่คือแบบจะใช้ไม่ได้ เราก็ต้องเน้นไปทาง3แต้มแบบสุดไปเลย ผมก็จะใช้เป็น rune นี้นะครับ ก็จะเน้นเป็น3แต้มแหละ แล้วก็มีอย่างอื่นตามมา ก็ตัวนี้ก็เน้น ulti ได้ครับ เพราะว่า ulti ไปยิง3แต้ม เน้นพลังงานแบบเร่ง ulti เลยก็ได้ครับ ได้เหมือนกันครับ แต่หลักๆก็เน้น3แต้มไว้ก่อนครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไง ไป let's go โอ้โห แล้วดูทีมเรา ฝั่งเขามีแต่เซนเตอร์แล้วเราอะไรเนี่ย แย่แล้วครับ ใต้เป็นเรา เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรเราเล่นวงนอก เราต้องมาเล่นเซนเตอร์ <laughs> โอ้โห ปิว ได้เลย อยากได้อย่างนั้นใช่ไหม ผมจัดให้ นี่ไง ไม่ลงด้วย มันจะ rebound สู้ยังไงวะน่ะ เฮ้ย โดนหลอก เนี่ยยืนอยู่เนี่ยแหละ ใต้แป้นไปเลย จินใต้แป้น ฉายาใหม่ นี่ไง ตายแล้ว โอ้โห โดนตบอย่างรวดเร็ว เพื่อน แล้วฝั่งเรามายิง3แต้มกันทำไมวะน่ะ อะไรเนี่ย โอ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย ทั้งทีม เดี๋ยวไม่มีสมาธิเล่นแล้วเนี่ย โอ้โห ลอกสวยจัด โอ้โห นี่ไง rebound โชว์ เฮ้ย
湘南が優勝するんだ。
ยิงแม่งเลยดิ เอ้ย เอาลงด้วย เอ้ย ยิงลงเฉย อะไรเนี่ย พอตั้งใจยิงไม่ลง นี่ไง ตำแหน่งนี้มั่วแม่ง ตบ นี่ ไม่โดนด้วย เดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่าทุกคน เอาว่ะ เพื่อน ต้องส่ง ไม่งั้นเรา เฮ้ย โอเค ส่งคืน เราต้องเป็นแผนหน่อย เฮ้ย เอา ทีม โอ้ย ตบไม่ได้อีกแล้ว อะไรเนี่ย ทำไงดีทุกคน ชุดทันที ไม่ลงด้วย โอ้ย เดี๋ยวลอก โอ้ลงอีกแต้มห่างกันเยอะแล้วนะตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะตามไม่ทัน ไม่ทันคืออะไร เฮ้ย <laughs> ลงอีกแล้ว <laughs> เอ้ยอย่างยิงก็ได้เหรอพอยิง3แต้มธรรมดาที่ยิงไม่ลง อะไรเนี่ย rebound เองไม่ต้องห่วง ยิงเลยเพื่อน เดี๋ยวเรา rebound ให้ นี่ไง
ガンガン入れてやる。
จะบล็อกยังไงดีวะเนี่ย เราต้องบล็อกเขาให้ได้ไม่งั้นเราไม่ไหว รุนแรง โอ้โหไม่ได้ มันโดดสูงกว่าเรา แล้วมันก็สูงกว่าเราด้วย เพื่อส่งมาอย่ายืน <laughs> อย่ายืนถือบอลสิ โอ้ย ขอได้แชนตีก่อนจบแล้วกัน นี่วิ่งมาไกล
容赦するなよ。
ๆนี่ไงเคอรี่เรียบร้อย ได้โชว์ ulti ละพอใจแล้ว <laughs> อะไรทำอะไร โอ้ยเอาไม่โดน เรียบร้อยปิวทันที <laughs> เพื่อเราชูดแน่นอนนี่ไง เอ้ยอะ เอ้ยอะ <laughs> เอ้ยสวยเอ้า <laughs> โอ้ย จะมาเล่นดีๆให้มีสาระก็ทำไม่ได้นะครับ
どうだ見たか。
เวน โหโดนลอกสอง โอ้ย ปิวเลย
ガンガン入れてやる。
ยิงเลยไม่ต้องเสียเวลา เอ้า โดนบล็อกเฉย เพื่อน rebound ดีมากเฮ้ย เราขอ dunk หน่อยดิ อ๋อยังจะมาดันอีก <laughs> center เป็นอะไรกับเราวะ โอ้ยลงมาหน่อย แม่งทีม3แต้มของแท้ว่ะ ยิงกันอยู่นั่นแหละ3เนี่ย แม่ง center ก็ไม่มี โอ้โหสุดยอด มันยังจะถ่วงเวลาอีกชนะอยู่แล้วเนี่ย โอ้ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเล่นขำๆแล้วกัน ก็ใครจะมาเอาสาระก็ขอโทษด้วยครับ <laughs> เพราะตอนนี้ไม่มีให้แล้ว โอเคนะครับสำหรับตัวจิน ผมก็มองว่าตัวมันก็เก่งใช้ได้อยู่นะสำหรับความคิดเห็นผมนะ ผมว่ามันเก่งอยู่อะเนื่องจากตัวมันค่อนข้างยิงที่โล่งอะแม่นมากครับ ถ้ามันที่โล่งนี่คือแบบมีโอกาสลงสัก 80% นะตัวเนี้ย ถ้าอัพเยอะๆกับลุ้นแน่นๆนี่คือแบบโอ้โห ตรงไหนโล่งนี่คือได้แต้มแน่นอน แต่ถ้าพูดเปรียบเทียบกับมิสอิในแรงค์สูงๆนะครับ ผมมองว่ามิสอิอาจจะดีกว่า เนื่องจากตัวมันค่อนข้างที่จะพลิ้วกว่าตัวจินเพราะจินมันเฉยๆไปหน่อย เพราะว่าการหลบการเลี้ยงหลอกอันเนี้ยมันจะช้าๆนิดนึง แต่ก็แล้วแต่คนเล่นนั่นแหละครับว่าจะเลือกเล่นตัวไหนสำหรับผมก็ชอบอยู่ครับตัวนี้โอเคเลย สุดท้ายนะครับผมก็แนะนำนะครับตัวนี้สำหรับคนที่ชอบเล่น3แต้มแบบแม่นแบบแม่นจัดๆจริงๆอ่ะแต่ก็ประมาณนี้ถือว่าเล่นให้ดูเฉยๆนะก็ลองไปตัดสินใจดูครับว่าจะเล่นตัวดีไหมหรือจะไปเล่นบิซี่ดีกว่า ก็ตามสะดวกเลยนะครับ ใครชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมก็บ๊ายบายครับ